ไม่เป็นไรลูก ตูนเป็นอะไรอยู่ๆก็ร้องไห้ ทำไมคะ
ก็แม่ไม่ชอบหนู
ทำไมแม่ไม่ชอบแม่ไม่ได้ทำอะไรหนูเลยนะ
แม่รู้แต่นั้นแม่ไม่ชอบหนู
แม่รักแต่น้องได้ไงลูกแม่ก็รักหนู
แม่หนูไม่อยู่
อ้าว ทำไมนะ ทำไม
แม่หนูอยู่ที่อื่นนะ
ก็แม่บอกแล้วไงว่าถ้าทะเลาะกัน คนไหนทะเลาะกันคนนั้นไม่รักกันตูนไม่รักน้องตูนก็ไปอยู่ตรงอื่น น้องไม่รักพี่กัปตันก็อยู่ตรงอื่นอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไปนอนที่ร้อนๆเลย เอาไหม แล้วถ้ารักกันก็อยู่ด้วยกัน รักกันไหม รักน้องไหม ไม่ถามรักน้องไหม ไม่รัก
ก็หนู ไม่รักหนูแต่หนูรักหนูเธอนะไม่แย่งหนูคนเดียว แต่แม่ให้หนู
แม่ให้อะไรน้องแม่ยังไม่ได้ให้เลย
แต่แม่บอกว่า แม่บอกว่า แม่บอกว่าถ้า